โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราไปตกปลากันนะครับอยู่ที่ทะเลที่ไหนน้องต้น
อ๋อตอนนี้อยู่เราขึ้นเรือที่หาดปากเมงครับ
หาดปากเมงแล้วเราจะไปไหนนะครับ
เนี่ยทะเลตรังครับวันนี้ตกปลาทะเลตรัง
ทะเลตรังนะครับ เดี๋ยวเราดูว่าจะได้ปลา <laughs> แต่เราไม่ต้องกลัวอดนะครับเพราะซื้อกล้วยมาแล้ว <laughs> อาหารเราเพียบวันนี้ไปครับดูเรือมาแล้วครับ
เหยื่อเราเราซื้อปลาหมึกมาเป็นโล
<laughs> ซื้อปลาหมึกมาเป็นโลไม่ใช่มาตกเบ็ดตกปลาหมึกนะเอามากิน
ซื้อปลาหมึกมาโลครึ่ง
เอ่อ ไปครับเรือมาแล้วครับ ไปไปไปเลยไป เราออกทะเลแล้วนะครับเราจะไปหาวัตถุดิบมาทำอาหารที่กินไม่รู้จะได้ปลาหมึกหรือได้อะไรครับคอยดูนะครับ ได้ไหม
นะ
จะได้ไหมวันนี้
เฮ้ยอาจจะมีปลาสวายก็ได้
เดี๋ยวเราพาไปตกปลานิลครับ
เรือเบ็ดตกครับตกเยอะ
แล้วปล่อยปล่อยไว้นานขนาดไหนนะปล่อยจนมันสุดถึงดินนะ
หืม
ยกขึ้นยกลงครับ
อันนี้เขามาหาเหยื่อเหมือนกันใช่ไหม
เราเราอยู่แล้ว
อันนี้เขามาหาเหยื่อเหมือนกันใช่ไหม
ปลาได้ไหมวะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่จิกเหลว
ขึ้นมาให้ดูหน้าตาดิเป็นยังไง
ได้ไหม
จุดเจ๊กันนะ
มันไอ้นั่นเอง มันเตือนเอง หัวสักห้าว่าโอ้ใต้
เมื่อปีแกรวย แกรวย
ยังไง
ถ้าแกทำบุญไม่
นี่ปล่อยไหม
ไอ้นี่ อืม มาได้ปลา ปลาเนี้ย ไอ้เว้ย
เอา
เขา มาได้ลูก
ไปโอ้เลยไปโอ้มือลอยนี่หลบจากนี่
นี่ต้น
ช่วยช่วยไป
นี่เลย
มันตามมาเมนะว่าผู้โมเมไม่ใช่หรอ
ไอ้ตัวใหญ่กว่า
มากินตังมากิน ประเด็น
ไป ตามมานี่เลย ครับครับ มาดิผมลอยเลย
เดี๋ยวครับ มองครับ
ตกปลากินดีจ้ามองตัวดาวกว่ามือ
ล้างเลย ไม่หรอก
ที่เต้ามันอยู่ตรงโค้งเลย
นี่นี่ตาสุดท้ายนี่นี่ ตาสุดท้าย
หาดำไม่ถึง ดำไม่ถึงเลยว่างที่ดำไม่ถึงเลย อย่างเกี้ยวของอันเราไม่อ่านลงเลยนี่พวกคุณหัวใจต้องเราไม่อ่านลง อย่างเลยอย่างเลยมดเนื้ออะไรคือนั้นนะ ไม่บ้าไปเลยบางมาจะไม่ต้องอ่ะ
โอ้โหลุดลุด เนี่ยลุดวัด
ฮะ เฮ้ยผมจะมาทำเหยื่อ
โอ้ยเบ็ดงอไปเลย เบ็ดงอเลยวะ
อยากเก่งข้างเดียวแล้ว อันวินวินวินด้านแน่นอนแต่เนี้ย พอมึง เขาก็อะไรมาครับ ว่าจับ
เอาเอาก็เองเอา
กินซากเลยนะ ไม่หมดแรง
มาโยนแล้ว เจอตะเภาถือไว้ ถ่ายรูป
ไม่จอย ไอ้นี่ไม่จับนางปลา